สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กับ TikTok Shop กันเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวฟีเจอร์ใหม่ที่จะมาช่วยให้การทำงานบน TikTok Shop ของเราเนี่ยง่ายขึ้นค่ะ ฟีเจอร์ใหม่เนี่ยนะคะก็คือฟีเจอร์การตั้งคำถามตอบกลับลูกค้านะคะ อย่างเช่นถ้ามีคำถามที่ลูกค้าถามมาบ่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะตั้งคำถามว่าจะตอบกลับเป็นยังไงได้ค่ะ เป็นคล้ายๆ Auto Reply อย่างหนึ่งค่ะ เราจะเข้าไปตั้งค่ายังไงนะคะทำตามไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยขั้นแรกนะคะก็ให้เข้ามาล็อกอินผ่าน Seller Center ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่หน้าแชทเหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากเข้ามาในหน้าแชทแล้วนะคะ ก็ให้เรามาดูที่เมนูฝั่งด้านซ้ายมือได้เลย ให้กดไปที่จัดการที่เป็นรูปเฟืองได้เลยค่ะ พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามาดูในส่วนของคำถามที่พบบ่อยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีคำถามที่ทางระบบเนี่ยเขาทำการ list เอาไว้ให้นะคะ ลองมาดูคำถามกันคร่าวๆนะคะ อย่างเช่นว่าฉันต้องการที่จะซื้อสินค้าเนี่ยหลายรายการพร้อมกันสามารถชำระเงินเนี่ยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดได้อย่างไรนะคะ เขาก็จะมีคำตอบที่เตรียมไว้ให้ค่ะ เช่น คุณสามารถเพิ่มทุกสิ่งที่คุณต้องการจะซื้อลงในตะกร้าของคุณ จากนั้นจึงเช็คเอาท์และชำระเงินได้เลยนะคะ พร้อมกัน จากที่อ่านเนี่ยคำถามกับคำตอบเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนคำแปลจากภาษาอังกฤษมานะคะ มันจะดูฟังแปลกๆนิดนึงจริงๆเราสามารถที่จะแก้ในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือให้มากดตรงนี้ได้เลยนะ เราก็สามารถที่จะมาแก้คำตอบได้ค่ะ ในส่วนของคำถามเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแก้ได้นะคะ แต่เขาก็จะมีคำถามที่คล้ายๆกัน อย่างเช่นถ้าลูกค้าถามมาในแนวทางนี้หรือคำถามประมาณนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้คำตอบนี้เดียวกันได้ค่ะ แต่ในส่วนของคำตอบเนี่ยเราสามารถจะแก้ให้เป็นคำตอบที่ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะเช่นแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะแก้คำตอบได้เลย ให้เป็นคำตอบที่ดูเป็นมนุษย์มากขึ้นนะคะ หรือเป็นภาษาของเรามากขึ้น เมื่อเราแก้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าคำตอบเนี่ยก็จะแก้เป็นแบบที่เราต้องการได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราเนี่ยดูแล้วว่าในคำถามที่เขา list มาให้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการนะคะ เราอยากที่จะเพิ่มคำถามใหม่เนี่ยทำยังไง ก็ให้กดคำว่าเพิ่มคำถามใหม่ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ให้เลือกประเภทว่าเป็นประเภทแบบไหน บทสนทนาเล็กน้อย เปิดจองล่วงหน้า โลจิสติก หลังการขาย หรือว่าเป็นแบบอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะก็ให้เราสร้างคำถามได้เลย โดยคำถามนะคะจะมีลิมิตตัวอักษรอยู่ที่ 100 ตัวอักษรนะคะ ให้เราทำการกรอกคำถามนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นค่ะถัดมาเป็นส่วนของคำถามที่คล้ายกัน ส่วนนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใส่ก็สามารถเลือกใส่ได้เลย โดยการกดเพิ่มข้างล่างนี้นะคะ แล้วถ้าใครเนี่ยไม่อยากที่จะใส่แล้วก็อยากจะลบเนี่ยก็ให้มากดที่รูปถังขยะได้เลย ต่อมาค่ะ ก็ในส่วนของคำตอบ ในส่วนนี้ก็ให้กรอกคำตอบที่ต้องการได้เลยนะคะ limit ตัวอักษรอยู่ที่ 1,000 ตัวอักษรค่ะ ถัดมาค่ะ เราสามารถที่จะใส่รูปภาพตอนตอบคำถามได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าจะใส่ก็ให้กดคำว่าภาพแล้วก็กดบวกเข้าไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ให้กดคำว่าบันทึกได้เลย เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเจอคำถามของเราอยู่ข้างบนนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราทำการดูคำถามเพิ่มคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะ ก็ให้เรามาดูเมนูฝั่งด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดคำว่าแชททักทายค่ะ พอเข้ามาในหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นว่าการ์ดคำถามที่พบบ่อยเนี่ยถูกปิดอยู่นะคะ ให้ทำการกดเปิดได้เลย เมื่อกดเปิดเสร็จแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นภาพว่า ไอ้เจ้าตัวการ์ดคำถามที่พบบ่อยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ให้มาดูฝั่งด้านขวามือได้เลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากที่ข้อความทักทายที่เราตั้งไว้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี list คำถามที่เราจะทำการเลือกต่อไปนี้นะคะ ขึ้นมา แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย กดเข้าไปนะคะ ก็จะมีคำตอบมาเนี่ยอัตโนมัติค่ะ ในลักษณะแบบนี้เลย ถัดมาค่ะ ให้เรามาดูนะคะว่ามี 2 ตัวเลือกก็คือเป็น Dynamic แล้วก็กำหนดค่าด้วยตัวเองค่ะ ในส่วนของ Dynamic เนี่ยจะเป็นการให้ทางระบบเนี่ยคิดนะคะคำถามให้เราว่าลูกค้าเนี่ยคาดว่าลูกค้าจะถามคำถามอะไรนะคะ แล้วทางระบบเนี่ยเขาก็จะแนะนำคำถามขึ้นมาให้ลูกค้าเองค่ะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะกำหนดค่าด้วยตัวเองนะคะ ก็ให้กดที่กำหนดค่าด้วยตัวเองได้เลยค่ะ หลังจากกดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกค่ะ 5 คำถามนะคะ ที่ต้องการที่จะให้แสดงเวลาที่ลูกค้าเข้ามาแล้วก็เห็นค่ะ เราก็เลือกคำถามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกคำถามนะคะ ครบ 5 คำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการกดตกลงได้เลยค่ะ เมื่อกดตกลงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีคำถามเนี่ยที่เราเลือกไว้แสดงอยู่ตรงนี้ค่ะ โดยเราสามารถที่จะจัดอันดับนะคะ ของการตั้งคำถามได้ด้วยค่ะ โดยการกดไปตรงนี้เลย แล้วก็กดลากได้เลยค่ะ สามารถจัดตามใจชอบได้เลยนะคะ เมื่อจัดตามใจชอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าสำหรับใครที่กดตั้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองเช็คดูเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย ก็อาจจะต้องรอให้ระบบเขาทำการ setting นิดนึงนะคะ ประมาณ 48 ชั่วโมง แล้วเราลองกลับมาดูอีกรอบนึงค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าใครติดปัญหาส่วนไหนนะคะ หรือว่าอยากจะให้แอดมินเนี่ยทำ how to เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบค่ะ หรือว่าจะส่งมาทางเพจของ realsmart Academy ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ให้กับช่อง realsmart Academy ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ที่เราตั้งใจจะเตรียมมามอบให้ทุกคนค่ะ ยังไงวันนี้ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
อยากได้สาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ